ต้อ วันนี้ต้ออารมณ์ดีจัง หัวเราะกับใครอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเอาละ
ฮะ
ไม่เหลือง
ต้อกินข้าวยังครับ
ฮะ
กินข้าวยังครับ
ขายของครับ
กินข้าวยัง
ขายของ
ไม่ แต่ย่าถามว่ากินข้าวยัง ไหนคุยกับย่าสิกินข้าวยังครับ หืม อารมณ์ดีอ่ะเห็นนั่งหัวเราะอยู่คนเดียวอ่ะ หืม อืม ต้อชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ฮะ
ต้อชื่อจริงชื่ออะไรครับ หืมชื่อจริงชื่ออะไร บอกย่าดิ ชื่อจริงอ่ะชื่อจริงของต้อชื่ออะไรครับ หืมต้อ เดี๋ยวพูดดีๆเดี๋ยว ย่าให้นมกินไหมนมอ่ะ เอาไหมครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเอามาทำไมอ่ะไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นปฏิเสธเรื่องนม ทำไมคราวนี้ปฏิเสธเรื่องนมอ่ะ
ครับ
ต้อชอบกินนมไม่ใช่เหรอ
นมฮะ ของแม่ไม่เอ๋นมครับ
ครับ เหรอ
พ่อแม่ชื่อ
อืม แล้วมีญาติมาหาต้อยัง
กินตัว ครับผม
มีญาติมาหายังครับ
ฮะ
มีญาติมาหาไหมวันเนี้ย
ไม่มีครับไม่เคยมาเยี่ยมยายครับ
ไม่ ไม่มีเหรอ อ๋อ แล้วต้อคิดถึงบ้านไหม
รู้สึกครับ
คิดถึงครับแล้วบ้านต้ออยู่จังหวัดอะไรครับ
ไม่ใช่มาคอยครับ
แล้วต้อชื่อจริงชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรครับ ไหนบอกญาติสิ
ไม่ได้ครับ
ชื่ออะไรชื่อจริง
บอกไม่ได้ครับเขาไม่มีสีบอก
ไม่มีชื่อจริงบอก
ครับบอกไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะไม่บอกไม่ได้อ่ะ
เดินทางมาครั้งแรก
ฮะ
ไม่มีบอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้บอกไม่ได้
เดี๋ยว FC ถามได้รู้ว่าชื่อจริง ของตาต้อชื่ออะไร
ฮะ จริงๆผมชื่อคนไทย
เออเห็นตาต้ออารมณ์ดีจังวันนี้นั่งหัวเราะคนเดียว คุยคนเดียวหัวเราะคนเดียว ฮะ คุยคนเดียวหัวเราะคนเดียวมีความสุขเนาะ ช่วงเช้านี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะกินข้าวเสร็จแล้วรอปัดหลัง ก็กินข้าวกันอิ่มก็มานั่ง พักผ่อนหย่อนใจกัน
ครับผม
นะรอปัดหลังต้องไปปัดหลังเขามั่งไหมเนี่ย
นะฮะ
ไปไหมครับ ไม่ไปเหรอ
ก็ดี
ไป ไม่เห็นไปสักทีบอกไป นะ นี่จะเป็น นั่งรอเวลานะคะทานข้าวกันอิ่มแล้วพวกเราก็รอเวลากัน รอเวลาไปปัดหลังกันนะเดี๋ยวนั่งรอเวลา รอเวลาไปปัดหลังกัน รอเวลาไปปัดหลังกัน ถึงเวลาก็จะนั่งกันนี้ นะทานข้าวอิ่มแล้วนะทานข้าวอิ่ม ทานข้าวอิ่มแล้วก็รอปัดหลังกันอย่างเดียวนะฮะ ปัดหลัง พวกเรากินข้าวกันหรือยังจ๊ะ หนุ่งหนิง สวัสดี FC ก่อนเร็วสวัสดี FC ก่อนเร็วสวัสดีค่ะทานข้าวกันหรือยังลูก
ขึ้นอยู่ไก่ค่ะ
กินข้าวแล้วนะนั่งรอปัดหลังกันโอ้เตยนี่ใส่เสื้อสวยจังเลยอะลูก เสื้อสวยจังเลย เดี๋ยวน้องชื่ออะไร นี่น้องในมือชื่ออะไร ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อฮอนกคู่
อะไรนะ
ฮอนกคู่
ฮอนกฮูกอ๋อเดี๋ยวหันหน้ามาให้ไปย่าดูดิอ๋อตั้งชื่อนี้คือฮอนกฮูกฮอนกฮูกตาโตไหม
ตาโต
ตาโต เนี่ยพี่หนิงหนิงเขาก็ อยากคุยกับพวก เพื่อนๆกันตรงนี้นะพาเต้นมั่งอารมณ์ดีก็พาเต้นกันอะไรกันเนอะ เห็นไหมเนี่ยเวลารอปัดหลังนะคะทานข้าวก็อิ่มแล้วพวกเราก็จะนั่ง ย่อย รอ ปัดหลังกันนี่ นั่งรอปัดหลังกันนั่นสาวสวยเหมยอิง เหมยอิงน้อยเขาดูแลอยู่ เหมยอิงเหมยอิงทำอะไรคะ เหมยอิงคะ สาวเหมยอิงเดี๋ยวคุยกับลูกสาวหน่อยสิ
งอน
เป็นอะไรวันนี้หน้าบูดเลยเป็นยังไง
งอน
งอนอะไรอ่ะ
งอนหนูนี่แหละ
งอนน้อยเหรอทำไมน้อยทำอะไรไหนบอกย่าสิ
อยากให้เมื่อวานเนี่ย
ไหนบอกย่าสิน้อยทำอะไรถึงงอน
งอนยัง งอนนะยิ้มยิ้มยิ้มก่อนยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานก่อนเดี๋ยว
ยิ้มอย่างนั้นนะ
<laughs> เดี๋ยวลูกดูลูกจะได้หายคิดถึงไง
งอน
ลูกติดตามอยู่ลูกจะได้ดูว่า
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
แม่เป็นไงมั่งเนาะ
บ๊ายบาย
ยิ้มหวานหน่อยแค่นั้นแหละ
โกรธหนูเลย งอนเมื่อวาน
แล้วตรงนี้เหมยอิงดื้อไหม
ดื้อเดี๋ยวหนีไป
ดื้อไหมจ๊ะ ไม่ดื้อจริงอ่ะ
ค่อยบ่เอา ไปทำไมตรง
<laughs> ยิ้มหวานให้ลูกหน่อย
งอนงอน
เดี๋ยวลูกดูจะได้ ดีใจได้เห็นหน้าได้มาเห็นหน้าแม่บ้างเนาะ
นี่ตุ้มหูไหนว่าจะให้น่ะ
เดี๋ยวต้มหูให้เดี๋ยวให้ใส่ต้มหูนะพี่ยุพา เอามาให้ทั้งเสื้อผ้ามือสองเอ่ย
งอนงอน
เดี๋ยวก็มีต่างหูให้ด้วย เอาลิปสติกไหม เอาไหมลิปสติกอ่ะ ไปทาปากสวยๆเวลามาปัดหลัง นะทำสวยๆนะแต่งตัวสวยๆ
ยังงอนหนูเมื่อวาน
ให้อาจารย์หมออึ้งเลยโอ้โหผู้ป่วยแล้วแต่ละคน สวยๆทุกคนนะ
เขารู้นะถ้าเกิดงอนนะ
รู้ไหมรู้เรื่องเดี๋ยวเอาต่างหูมาให้พี่เขาฝากไว้ให้แล้วเดี๋ยวให้ลิปสติกอีกแท่งนึง แต่งตัวสวยๆ ใส่สวยๆงามๆ สวยด้วยงามด้วย ไหนมืออิงหันมาให้ย่าหน่อยเร็ว
จะไปต้องไปตรงนู้นอย่างเดียวดูดู
มือเอง ชอบจะลงไปข้างล่างจะไปเก็บข้าวโพดเขาเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อย่าไปเก็บข้าวโพดเขาไม่ได้นะ
ไปไหว้ ไปไหว้อะไรตรงนู้นอ่ะ ฮะ
ชอบเดินขยันเดินจริงๆ แต่ดีขึ้นเยอะแล้วเมื่อก่อนนี้เดินสเปะสปะตอนนี้รู้เรื่องบ้างแล้วนะ ดู
เจ้า
ไม่ให้เดิน
บอก ไปเก็บมุ้งเมื่อเช้า เจ้าบอกไปนอนกับค่อย
เหรอ
บ่มาบ่มา
จากพูดเหรอ ตอนนี้ ภาษาเขายัง พอพูดรู้เรื่องบ้างแล้วนะใหม่ๆไม่รู้เรื่องเลยนะ
บ่มาบ่มา
มีแต่ลูกอ่ะพูดแล้วก็แปลให้ฟัง ตอนนี้เริ่มพอคุยกับเรารู้เรื่องบ้างแล้ว คุยรู้เรื่องบ้างแล้ว
บ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง
เนี่ยจะนั่งคอยกันอย่างนี้นะ
หูอยู่บ่บ๊ายบายยัง
นั่งคอยปัดหลังกันก็จะนั่งคุยกันอย่างนี้เดี๋ยวรอปัดหลังได้เวลานะคะทานข้าวก็อิ่มแล้ว
เข้าใจป่ะ
แล้วก็จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันแต่ละ จุดแต่ละมุมนะคะ แต่ละจุดแต่ละมุม อ้าวแล้วเนี่ย นะกลุ่มนี้ล่ะ น้องเพชรน้องพลอยนี่ยังไงนี่ จะมารอปัดหลังเหมือนกันเหรอ เราอ่ะ พยักหน้าฮะเพชร น้องเพชรคุมเมียกับลูกเหรอ เพชรแม่ไปเห็นได้ยินเสียงหน่อยจะปะปีมาเชนะ ยังไงเขารอปัดหลังกันเราก็จะปัดหลังเหมือนกันเหรอ รู้กันด้วยนะเรื่องกินหิวนะจะเข้าไปในครัวเลยไปหอไม่ทันเลยขอข้าวนะคะกินข้าวสุก กับพวกผักนะคะแตงกวา ของโปรดคือแตงโมชอบมากเลยชอบแตงโมมาก เขาหิวแล้วเขาจะไปขอเลยนะ ที่เอา มาขายเขาก็จะให้ทุกครั้ง ให้น้องเพชรน้องพลอยแต่ลูกไม่รู้ ว่าจะเป็นถุงเงินหรือถุงทองเนาะตายไปหนึ่งตัวนะคะ ตายไปหนึ่งตัวไม่รู้ว่าจะเป็นถุงเงินหรือถุงทอง ที่อยู่ตรงล้อนั่น ชื่อพลอยนะคะแม่พลอยอันนี้พ่อเพชร เพชรพลอย เพชรพลอย ว่าไง ครับดิครับดิวันนั้นออกครับชัดเลยนะชัดเลย เพชรครับ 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 ครับก่อนเร็ว ไม่ต้องมาจิกเลยเพชรครับก่อนเร็วเพชรครับ ครับ เขาจะตอบอย่างเงี้ยนะถ้าฟังให้ชัดๆนะ อันนี้เราบอกเสียงนะไม่ใช่บอกตัวเลขนะ เดี๋ยวไอ้ทีจะตกใจ บอกครับ เห็นไหมครับเขาจะพูดตามอะไรเงี้ยครับ ครับก่อนเร็วเพชรครับครับก่อนเร็วครับ ครับ ครับ เขาจะไม่อยู่เฉยอย่างเงี้ย ครับเห็นไหมคะครับจะออกชัดเลยนะ ฟังให้ดี ครับ ครับก่อนเร็ว ครับ ครับเห็นไหมคะ ครับ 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 เนี่ยเวลาเขาอิ่มแล้วเขาก็จะมาหน้าบ้านเนี่ยถึงเวลาเขาก็จะเข้าข้างในเขาจะรู้เวลาเขาแต่เราจะไม่ ให้เขาออกข้างนอกนะคะเราเสียเรื่องรถนะคะ วันนั้นก็ ที่ตายไปนี่โดน รถ นะคะโดนรถ ญาติผู้ป่วยนี่แหละนะคะ ถอยหลังทับนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นถุงเงินหรือถุงทองนะ ครับ เพชรครับ ครับก่อนเลยครับ ครับ ครับ เนี่ยเดี๋ยวได้เวลา ปัดหลังแล้วเดี๋ยวได้เวลา8 โมงได้เวลาจะ8 โมงแล้วไปรอกันหน้าบ้านเลยเร็ว เนี่ยจะปัดหลังกันแล้วเร็วรอหน้าบ้านกันเลย